สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาอัปเดตต้นไม้ที่ที่ปลูกกันหน่อยนะคะ ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ ดูซิว่า จะมีต้นไหนรอดบ้างต้นไหนตายบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดู เจ็ดวันแล้วโอ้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 เจ็ดวันแล้ว รดน้ำต้นไม้ทุกวันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอหันโทรศัพท์นิดนึง ตามนี้เลยนะคะ ต้นนี้ นี่นะคะ ต้นนี้โอเคไหมคะ ใบ ใบเมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็นเห็นเหี่ยวเหี่ยวค่ะ ก็มารดน้ำตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้นนี้ งามนะคะ ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สอง ต้นที่สองแล้วก็ลงเพิ่มด้วยนะคะ ลงเพิ่มอีก ลงเพิ่มอีก ลงเพิ่มอีกนะคะ ไปอย่างเร็วนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ แล้วก็มา แล้วก็มาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ โอเคอยู่นะคะ ต้นนี้ก็โอเคอยู่นะคะ รอดทุกต้นค่ะ บ๊ายบาย